มาแล้วมาแล้วนี่วันนี้นะครับพี่บ่าวจะมาคาเฟ่บ้านก้ามปูนะครับพี่บ่าวไม่เคยมาเลยนี่ครั้งแรกที่นี่เขาบอกว่าวิวบรรยากาศข้างในเป็นแบบธรรมชาติเป็นสวนดีมากเลย เดินเข้าไปข้างในไปดูกัน
Okay.
นี่นะครับ สั่งอาหาร ด้านนี้ เข้ามาก็ขวามือเป็นที่จุดสั่งอาหารเครื่องดื่มแล้วเขาก็จะให้ป้ายเราหนึ่งใบ แล้วเขาก็จะไปส่งให้เราที่โต๊ะนะครับ นี่นะครับพี่บ่าวออเดอร์เสร็จแล้ว เราก็จะได้ใบเสร็จแล้วก็รายการเครื่องดื่มและอาหารที่เราสั่งนะครับ แล้วก็จะได้ป้าย number หนึ่งใบแล้วคราวนี้พี่บ่าวก็จะเดินไปหาโต๊ะก็จะนั่งโต๊ะไหน
Okay.
นี่นะครับเมื่อกี้ที่บอกว่าเราไปสั่งอาหารออเดอร์เสร็จเราจะได้ป้ายมานะครับ แล้วก็มาวางที่โต๊ะ เราเลือกมาเลือกโต๊ะข้างในก็จะเป็นแนวธรรมชาติเป็นสวน จะเป็นแบบซุ้มหรือแบบโต๊ะนั่งเดี่ยวก็ได้ แล้วก็เป็นอาหารแล้วเขาจะมาส่งให้เราแบบเนี้ย ใครสั่งอะไรไว้เขาก็มาส่งให้ อันนี้น่ากินมากเลย พี่บ่าวเราอะ นี่ เสาวรสโซดา เป็นคนที่ชอบกินโซดาเอ้ยดีจังเลยที่นี่เขาใช้หลอด กระดาษ รักโลกมากเลยอะชอบ นี่เพิ่งมาที่นี่ครั้งแรกนะครับ ไม่เคยมาร้านนี้เลย ทั้งๆที่อยู่ใกล้ๆเองแต่ดีมากชอบมาก เราไปดูบรรยากาศรอบๆกันภายในร้านว่า ธรรมชาติมากแค่ไหน นี่นะครับผมเป็นคาเฟ่สไตล์แบบสวนสวนบ้านสวนนะครับชื่อว่าบ้านก้ามปูอยู่ตรงถนนโยธินพัฒนานะครับใครสนใจอยากจะมาเที่ยวมานั่งดื่มด่ำธรรมชาติมานั่ง relax มานั่งชิลๆก็มาที่นี่ได้เลยนะครับเพราะว่าสถานที่เขากว้างมากแล้วก็มีต้นไม้เยอะมากนะครับธรรมชาติจริงๆนะครับ ไว้เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะพักผ่อนสนใจที่จะมาที่นี่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็มากันได้เลยนะครับ
Okay.